บอกว่าอย่ามายุ่งร้านบอกงี้อย่า
สบายดีพี่น้องสวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ยสุดยอดเจ๊เจ๊เจ๊
แค่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
หากันได้ทายพี่น้องเอ้ยลืมคากล้องมื้อเช้านี่ภาวะบ่ได้
รับงานหลายก็ยังบ่แล้ว
จ้าสิทราบมันแล้วตอนค่ำสิไปกู้มันแล้วนี่
คือบ่เห็นหน้าฉัน
เห็นสิบ่เฮ็ดได้ได
ปวดท้องมาก
อืม
เอา
ลักษณะขาวจุดพูดอยู่ดี
ขี่
เฮ็ด
แต่แล้วว่าขี่นะบ่ได้บดบ่ได้อันนั้นเป็น
เห็นนะ
พี่ออกมาพี่ตะแม่ค่ะ
ขี่บ่ได้ติดกัดเป็นน้ำแตกโพงออก
โอ้
ติดโยก
กระสืบเด้
โอ้สมัคร
แม่นคืออย่างเวียกโลก
กำลังสิกลืนน้ำ
กันมาหากันแล้วบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องว่าแต่เรื่องขี่แล้วโต๊ะกินแล้วสู้กับทาง
ตั้งตัว คอยยังมาที่อยู่แต่มือนี้นะ
เจ้ายุ่มไว้โลดแบบมันออกเธอเดียวมันสิโลจุ่ม
กระเสือโอ้ยจะได้เสียเงินให้ซ้อนนี่
พะตุย
หืม
อยู่เฮือนแหละแต่ว่าเนาะ
จ้า
อันสิมาบอกอัน
แขนเพิ่นอีกแล้ว
เฮ
จ้าหู้อยู่จ้าว่าต้องบอกข่อยหู้อยู่มือข่อยก็ไปอยู่แล้วจ้า
เป็นบ้านได้แต่กับผูแคน
เอาเหอะก็บอกอย่างเป็นทางการเด้
อัน เมื่อคืนนะพันพันน่ะเป็นไผ่ชิโน่แหละพันได้เห็นพี่นะไปนะพี่เอ้ย
แต่ว่าตายบ่
มีแต่เว้าดอก
เออ
เออ
จ้าข่อยหู้อยู่จ้าว่าวโลดว่าวโลดจ้า
ว่าแต่แม่กระถาฟังอยู่ ให้รถบักอันนี้ไปวิทย์กัน
เบิ่งในเด้อสิแยกเด้อ
เออไปต่ำซะยากโอ้ยยากว่าซั่น
อืมย่า
ก็ยาแล้ว
น้อยๆนั่น
อืมย่า
ยายังนะแน่นอน
ตัวเอ้ยบอกผูกแค้นไอ้นั่นเด้
เฮ้ย เจ้า
อ วันที่
มา
เจ้
หนึ่ง
มือสมามืออื่นเนี่ย
า
เนาะก็ยังว่าว่า
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
โบเพิ่นโลดอันนี้ก็เฮือนเพิ่นคือกันนั่นนี่ก็ดี
แต่ว่า วันที่สิบแปดจีห้างานเราตัวไปให้น้ำกระปุ้นซอยเด้อ
เจ้าคันว่าไปซื้อ
ไปซอยสี่
เอาพอ
เอา คือปลูกวันที่หนึ่ง
หาไปกินนะคืออยู่
จะเฮกเคยวันที่หนึ่งเอ้ย
เฮ้ย มันเบิดวันที่แปดเดือน
เออเนาะ
เช้า
นี้นั่น
ลืม
แปดบอกคือไอ้แขกอีกแล้วอันนี้ก็ได้
ลืม ลืมอีกแล้ว
เนี่ยคือสิคือสิจัดงานเฮิงแท้
ลืม
เราอะ
นับแต่เก้าแปดวันที่หนึ่ง
สิเออนับแต่เออเช้าแปดเช้าเก้าเช้าสิบเช้าสิบเอ็ดเราอะ
อืม
แล้วมาวันที่หนึ่งเอ้าหามือพุ่นบ่เราอะโอ้โหสมบูรณ์เลยว่ะ
ลืมมากุมภาเดือนมาดื่มกุมภาไปไปดื่มกุมเซิง
อาตี้น้ำเลย
ซอยซีนซอยหยาง
แต่แล้วบ่ได้มีรายชื่อนะบ่ได้มีรายชื่อ
ยายแล้วค่อยสิบ่เฮือนเจ้าอยู่นี่
เออสิไปหาอยู่เพื่อนอยู่อีน้อย
โอ้ย
บอมันจังคาก
บ่อยู่
มันจะค่าอีกแล้วบ่เฮ้ยบ่ได้ยินเนาะอยู่นี่น่ะเนาะ
อยู่พี่แต่ละมืออยู่พี่
บอมาได้ยินเฮ้ยอยู่นี่
ฮอดมือตัวเองฉันสิบ่ได้ว่าสิขี่รถไปมันเปื้อนของมันโทเอา
บอมันบอกคาก
ปัดโททำไมได้จ้ะ
มือก็เลยว่าเลยแล้วว่าไปหาหอดเฮือนซาเราว่ามันจะจังได้จังใดจังเด
บ่ได้มีเกียรติป่านนั่นเด้อ
เออ
อ้าวก็ให้เกียรติเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้เกียรติป่านนั่นจึงสิไปหา
บ่ได้
อืมบอไปหาหอดเฮือนโลด
เฮือน
ฉันเป็นคน
สิไปหามันอยู่อีกหน่อยนั่นน่ะก็ได้
ฉันเป็นคน
ฮะ
สิไปหามันอยู่อยู่เฮือนนั่น้
ง่ายๆอะไรก็ได
จ้าวันนึงนี่บริยินเนาะ
บ่
บริยินเด้อวันนึงนี่บ
เนาะบอกละตุ๋ยได้อบ่ได้บอกอีน้อย
กดเดี๋ยวว่าเรียกก็โอ้ท่ายเลยมาเศร้า
ขี่แล้วนะ ตอนมันเจ็บเลยนี่มันดังปวดเลย
ไปหาอยู่เฮือนไปเลยเฮ้ยมันจะฆ่าเอื้อยว่า
สร้างมึงหยุ่นให้เราจะค่ะ
ปีกมันนั่นพูแล้วรอดขึ้นมาอยู่เทิงพี่
โอ้ย
จนได้เอากระต้องตั้งอันต่อมประเดกกระส่วนขึ้นมา
เออ
อืม
ปวดโพ
โอ้ฉันไปกี่ฉัน
ปีกมันนะมันบ่จมเลยกินเข้าไปแล้ว
หาตายเลย
อันครับพี่น้อย
อุ้ยฉันเหยียบขนมเกือบได้จ้ะ
เกือบสั้นอยู่ทั้งนั้นบอท่านเนี่ย
ฉันยังต้านเด้อ
น้องผู้เลิศนี่นะ
โอ
อันนี้แหละบัดค้อยว่าขนมขี้โคแค่นั้นกินแล้วมันฆ่าก้น
ยพ่อแม่เอ้ยฉันอ่อนของน้ำอยู่บ่ได้นะ
คืออย่างนั้น
มาให้บอกอ่าน
เอออย่าไปสัมผัสได้
กูสิกิน
เออ
เอาสวัสดีจัง
อากูอยาก
เอา
มึงกินกะย่ามึงจอย
กินมากินเบิดอะไรฮะ
นี่ว่าจะเป็นก็ถือว่า
มึงจอยมึงบ่กินกะย่ามึงกินเผือกกินมันอยู่แล้ว
เจ้าชื่อไหม
บอกของเจ้าให้คอยบริเตรียมมา
จอยลง จอยลงจะเป็นอะไรบ่สนะ
ห้าผัดจอยขึ้นจอยขึ้น
อ่ะถ้าตุ๋ยเนี่ยเบิ่งเอานะ
พอเห็นกระเต็กตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
จอยลงจอยลง
มาบ้านน่ะบ่ได้กินกินข้าว
มาบ้านบ่ได้เว้าเนาะหนาเพิ่นมันบ่คือตอนอยู่บ้านเบาน้ำ
เออ ข้าวกับบ่ได้กินคืออยู่บ้านน้ำเด้อ
หรือว่ามันเป็นน้ำมันแห้งดึงดูดโลกบ่เว้ย
มาอยู่บ้านเด้อ
อืมจะยังว่า
อย่าพูดแล้วมันจะตู้จะอื่นยืดขึ้นบ่
บ่อยู่พุ่นน่ะอย่าคือเฮาเข้างานเข้าการอยู่กรุงเทพนี่ตื่นมาแล้วกินข้าวจังไปนั่นนี่
เออ
นี่นะมันบ่ได้คนกับข้าวก็เราไปกับบ่ได้กินกับไปโลด
อะไรได้อยู่พี่น่ะบ่ได้กินบ่ค่อยกินข้าวพี่น้องเอ้ย
เธอก็บอกแล้วรถตอนนั้นอยู่บรรณาวาสามโมงที่ได้ขึ้น
โอ้ยกลับมันมาเอากับขี่รถเมื่อเอาให้มันลอยลอยลงมาเอาพักเลยอือหือกะจิพาตอนเที่ยงอยู่แล้วเนาะ
ไป
กะพานมันพี่น้องตอนเช้านี่ตอนแรงพุ่นละจังสิไปขุด มันบ่ลวงบ่หลายแต่ยังน้อยหนึง
อืมบ่หลายเลย
เอากับบ่ได้หลายได้นำหายใจวืดบาดเดียวเท่านั้นก็เบิดแล้ว
สำนาอีนุ่นเป็นผ้ากันแล้วอยู่ดอก
เฮ้ย
ใส่อีนนท์เจ้าตอนนี้นะ
มันสิขึ้นมาอยู่บัดออกคนมานี่
อืม
บ้าก็ก้นมา
มันมันยังบ่ทันขึ้นเลย
ซ้ายถอยกันละ
อายุเฮือนเลยอายุหนี
เอาหยัง
เอายัง
บ่
เอาหยัง
โอ้ยหูจักแล้วก็ได้ยินแล้วบ่ล่ะไปเฮ้ย
สิอยู่อยู่บ่เฮือนน่ะ
บ่ได้มีมืออยู่ เอามือได้มาอยู
อื่มอาสิบอกอยู่นี่เลยเด้อซะเด้อ
อ่ะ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 
ไอ้น้อยเอาบอกผูกแขนเด้ออืม
บุกผู้แคนบ่เฮ้ย
ผูกแขนหลาน
ผู้แคนผู้ร้านผู้ใดนอ
วันที่หนึ่ง
ผูกไปผูกวัดที่หนึ่งบ่เฮ้ย
อืมผูกวันที่หนึ่งแต่โตะน่ะไปตั้งแต่วันที่สิบแปด
เอาคือสิไปกวกตะไก่ได้เฮ้ย
เอาคือบอกคือไอ้แขกแล้วเอาหามือหาคืนนั่นแหละ
น้ำคอยไปตัดยังสูตรผามุงผาไหมนั่น
อ้าวก็ย่านว่าหมู่บ่
เออสุดเด้อ
คอยสิเป็นไพ่ปลอมเด้อ
ทันได้สูตรได้หยัง
โอ้ยสิใส่สุดอยู่บ่เฮ้ยสุดแยมเฮาก็ไปแล้วก็จบ
คอยสิเป็นไพ่ปลอมเด้อ
มึงกล้าใส่บ่มึงกล้าใส่บ่
เอาก็ใส่เป็นอีกก็ไป
เอ้ยอย่ามาเว้า
บอก
คอยสิเอ็นคอยสิเป็นไพ่ปลอมเด้อเฮ้ย
มาเบา ไปหอดบ้านเบาน้ำยังบอกมีไผใส่สักคน
อ้าวบ่ได้มีมือนัดเด้อมือนั้นน่ะเด้อบ่ได้มีมือนัดเด้อก็ถือไปอยู่เด้อ
เออ
คอย
ขอยกระ
ข่อยกระ
สิเป็นไพ่
ถือไป
ทือข่อยนะ
ปลอมเด้อ
ขอยกระถือไป
แต่ข่อยใส่หุ้มป้าผู้เดียว
แล้วชื่อบ่ใส่เป็นไพ่พนมซะแล้วมันเลิกเออเออไป
เด็ดไป นั่นคือ
อย่าง
อย่างนี้แหละ
ซับตู้ปอห่มก็ยังแหม
ไอ้ที่เป็นไพ่ปลอมเด้อ
คาสิบลงจะบ่มีไง
โอ้ย ลงกันเขาลงกว่า
คาสิบว่าไพ่แท้บ่
เจ้าไปเป็นไพ่ปอบตั้งแต่วันที่สิบแปดพี่
เออ
เออ
ซอยสิแต่ไปที่สแปดบ่
จ้า
ใส่สีเลยเด้อ
มาสิบนาวมาเพิ่สามสิบเพิ่สามสิบเอ็ดที่
เออ
โอ้ยน้ำแข็งก็ลวงลาย
หนึ่ง
มันสามสิบแท้ยังบ่รู้เบิดสเปรย์
บนเสาแปด
โอ้ยเนาะ
โอ้ยยังเลย
พักก็ต้องได้เตรียมกระตาแต่ว่าเฮ้ย
เอาไปใส่สั้น
เออไปใส่สั้นมากินแต่ว่าเฮ้ย
อีจันบอก
สมัยกูพูดเดี๋ยวมาใส่กระตาดอะเฮ้ย
ถ้าใส่หยัง
ใส่ทกเสื้อดำกับมันเกิดสั้นแล้ว เออ
อุ้ยฉันฉันกล้วยเถิกเฮ้ย
ได้แล้วเสื้อดำเฮานะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยบอ
ยังมาทันแล้วน้ำ
งวดเถิกไงสามโตคือว่า
เอา นาโอ้ยค่ะดี
ห้ามมันเอาไว้ให้ข่อยเด้อ
ใส่เสื้อมาเห็นหยัง
เอามาปีกิน
เออแม่นบอปีอีกนะ
เออ
บ่แม่นว่า
ข่อยกินดิบบ่ได้
เรื่องโซเลกันพี่น้องเอ้ย มาบอกผูกแคนหลานวันที่หนึ่ง
ลูกไอ้นาวพี่
แพ้มักโยด
ลูกเจนาว
น้อง
พูดให้มักโยดจ้ะ
ไปพูดแล้ว ไปพูดแล้ว
แต่งแล้วพี่น้อง
ไปพูดแล้วพดซอกไอ้น้องกูนาลงนาน้อยไปพุ่น
FC หลายคนเพิ่นก็ถามอยู่ว่าแต่งวันไหนเนาะอืม แต่งวันที่หนึ่ง
หนึ่งจะแต่เตรียมข้าวของวันที่ยี่สิบแปด
เอายา ยาคือมาหาลูกเขยแล้ว
ฮะ
แต่งวันที่หนึ่งพี่น้อง ค่าดองแปดหมื่นทองหนึ่งบาท
ปงเบิร์ดแมนบอก
เบิร์ดจ้ะจบสิ้นเลยแล้วอะ
จบสิ
นั่นมาน้ำตาล
แม่
นุนนุนมาด้วย
อีนุ่นอีนุ่น
รุ่นบอกอาจารย์ยาย
แห้งเอามาพี่อันนั้นนะ
อ่ะคือเบิร์นยา
เออ เอาเสร็จกระยา
อย่าเลย
ห้ามอย่าไปปะไปไปยันมันเท้าหลักเอาไปได้เฮิงเลย
เขาโจมไปแล้วอ่ะ
บักปะ
ไผ
ฮะเออวันนี้ให้ตรงลงตรงลงให้มันแล้วก็เอาไปจอดเจอเทียงนะ
เป็นเปอร์
โอ้ย
เต็มเนาะ
เต็ม
จะเสร็จบอก
ยันมันเอาพี่เลือกไปเมื่อ
คือเนี่ยกันแล้ว
เออไปซ่อมมึงเด้อ
เว้ย
เสร็จ
มือนะฮะเว้ยเอาไปทางล่างน้ำไฟ
ตัดในเดินเท้าผมนะ
กล้อง
ตาได้เผือ
ตึกซึกอยู่ไหน
น้ำกล้อง
เอาใช้โทรของคุณ
โอ
เอาไว้ซิดคือเมียเด้อ
้นาตุ๋ยแล้วว่าเรามักอันผู้บ่าวทรงโจรสิบผมแบบ
อืมปล่อยมากได้ผมกูกูแต่ก้อนกับซิดเว็บแบบนี้แล้ว
ไม่ได้เวลาไปจับเลย
เอาเวลากันไปใช้เบิร์ด
นอน
นี่ได้กลับมาเผาเมียเดี๋ยวดิ
โอ้ยกูมือนี่มันบไดแมนแล้ว มันบไดมาเผาแล้ว
เฮ้ย
มันไปทางไม้เฮ้อ
ตาย วันหนึ่งเกิดว่านั่งไปเหล่าดองเนี่ยจ้ะ
สวัสดีก็
จ้ะมาเลยเด้อพี่น้องเออสำหรับคนถามหาผู้บ่าวน้อยไปใส่อยู่นี่นะจ้า
ใกล้สิต้องยามกดมันแล้วเด้อค่ะ
อีหยังจะมากล้าเอาพาสีนาเขา
อ้าวเดี๋ยวเขาแกเออเดี๋ยวนี่สื่อใส่ค่ะเออ
ลืมข้าว
ลืมข่าวพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้า
อย่าพา
ดอกแก้วแบบโอ้ย
โอ้ยนี่
เดี๋ยว
เย้
คือเอาทำได้อีก
เอองามงามเลยจ้ะ
จะมาสีชมพูเออ ขวดใส่
เอาหอมเพลงให้ฟัง
พอละ
โอ้ยเฮ้ยเห็นคือเหยียบห้างเนี่ย
มันเอาคืออยู่ตัวนี้นะมันจะโดนโทษ
อันต้องตัว
ไปเอาจอกนั่น
อืดนะเอ้ย
พูดไปแล้วคนท่าคือยังไงเออท่าจังหน่อย
อะลองดูลองดูจะเค้กจังใด
แต่
เอาร้องสดมันยังบ่ติด
แจ้งบอแจ้งบอ
เนี่ย
เอา
แจกเนี่ยเขาแจก
อยากแต่งอย่าง
ไปพ่อชา
ไปเป็นผู้สาวเหมือนคืน
เจ้า
ใจออกน้องลง
เคยได้ฟังใหม่
แพ้แปลว่าอะไรมือเข้ามา
ค่อยตายเที่ยงเมื่อคืนเดี๋ยวค่อยมือแหงทุกคนมาปุ๊บเอาผ้าเอามี
ใครนั้น
อืมเมื่อเจ้าพากันพันเบิดขึ้นบ่
แล้วขอบคุณ
คอยนอนตั้งแต่ไม่ได้อาบน้ำก็อาบเช้าดี
ไก่กับพระเจ้าให้กู
โอ้เขาหืดว่าปุ๊กเอาผ้าเอามีเขาก็ไทยให้เขาก็กันนอนเขาเมื่อเขาก็ปุ๊กให้เขาลุกล็อกเงื่อน
ตะกี้ว่าสิมาพันซอยนางเลยนะว่าโอ้ค่อยพอได้แล้วค่อยเมื่อย
ล็อก เจ้า เจ้าทอนมันมืดมือเบิดเว้นน่ะนะจะบ่ได้อาบน้ำเอาบ่
คอยไม่ได้ทอนบนหมวดเป็นคอยตัดล่ำจีเจอ
เอาเลยถอดไม่ตลาดจะถอด
อาบนี่อะไรมันเมื่อยมันบ่มีแห้ง มันตาย
สารพัดสิ่งว่าเฮ้ยเมื่อวานนี่
กินยาเข้าไปสองเม็ดห่วย
เจ้านอนได้จังใด
บัดหูเบอร์มาเสียงยุกยัวยัวอยู่
ได้ยาอัน
ดูแลสุดความสวย
ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
เจ็บเลยกับว่า
ฮ้อนนั่นบ่เว้า
สูตรสวยพี่น้องเอ้
ไปให้ได้สับพอเซียวมันเมื่อย
ย
มัน มันคือเป็นไข่เป็นนาวเลยยุบยุบว่าว่าอยู่
แป้งไร
โตได้
พันแล้ว
บ่ไข่บ่น้ำจะได้เอาอันนี้เขาไปก็
พันแล้วมันเป็นที่เปื่อนๆ
บอ
บ่ว่าตัวใด
ที่เปิดๆนี่มันอยากอันนั้นแล้ว
ขนาดข่อยยังข้อข่อยยัง
มันอย่างนี้
พันน่ะมันเป็นแบบ
แม่งมีได้ก้นบ่ฮะ
มีน้ำนั่น
ฮะ มีได้ก้นบ่
แป้ง
อืม
มีแป้งลาย
นี่มันจะเหลืองแล้วนี่นะจ้า
นี่แหละมันได้แป้ง
จ้า
กับมันได้แป้ง
จ้าไปเด้อพี่น้องนะเอ
กับมันได้แป้งแต่ว่านี่นะ
อลงเชงลงเชงอยู่
บอก
ฮะ
กับมันได้แป้ง
จ้า
คนตะงอน
อันได้ใช้คนแต่ก่อนนะน้ำ
มากหัวสั้นๆนั่น
เออแต่อันนี้ได้ยัง
อันเอียงวะ
เตางอย
ไอ้เอียงเพชรเพชรเพิ่นนี่แหละ
และแดงกับข้าวนี่ตัวได้ดี
แดง
เด็กคนใดกันนะ
เออ
แล้วลำมันนั่นเอาไว้ในใส่บัดนี้
ยังบ่ทันได้เก็บแล้วพูดแล้ว
คอยบอยเราให้สั้นไว้เราหัวนั้น
แล้วอันนี้แล้วผักมันจะสิหาเก็บไว้
ทำไมมันมีเสียงล่ะ
เก็บไว้กูแล้ว
สิไว้แถวหน้าอะไรแต่สิหาไว้แถวโฮมยังมันตายเบิด
ของอาร์ตี้ปิดบลูทูธหรือ
มันบดตาย
อันนี้นี่แต่คน
ยัง
อืมยังจ้ะ
นี้เขาว่าเขาเอาไว้โฮมแล้วมันจะเปเขา
ไปอันนั้นให้แน่แล้วปิด
อืม
เธอก็ปิดบลูทูธเดี๋ยวนี้
ให้หมดแล้วนะ
เป็นหยังมันคืออะไรสิลอง
เอออันนี้ราศีห้องใช่อันนั้น
ห้องใส่หยังว่าสิห้องใส่
เออก็เลยสิเปิดเพลงแล้วเออจะสิใครมาเปิดสิได้บ่
เขาก็จะอ่านเพลงอ่านสิ่งมัน
เออ
มันบอกมีสิ่ง
พุ่นไปปิดแอนบลูทูธตัวนั้น
เอามีปีตัวนั้นบ่มันสิบ่ออก
เออขี้ทูธตัวนั้นเปิดแล้วบ่ทันได้ปิด
บอสว่าสต็อปรูปแต่ไว้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็แต๊บ
โอ้ย
อะไรอีน้อย
อืม
ได้
ถ่ายมันจาก30เนี่ยเป็นอะไรนะพี่น้องเบิ่งยาวๆมันสิเป็นหยังส่องบ่อาจนี่นะ
เนาะ
จ้ะ
เออ
ก็บ่ได้ปลอดภัยมันก็
เมื่อยเด้
แซงไว้
เอ้ยจะมาเอาโป้มือ
กับสิเบิ่งพันมันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเออยอดไว้นะพันมันแต่ยังน้อย
อย่าเด้อตัวยังน้อยเขาบ่เคยเห็นมัน
อืมไม่เคยปลูกมันจากเทือกคือได้ใหญ่มาก
เอา
ก็จะกำมาเฮ็ดเมื่อตอนค่อยสาวปี
บ่เคยปลูกมัน
ตายแล้วนะเอ้ย
มึงพาไปอยู่ในชาติจังหวัดได้ปลูกมัน
อ้าวกันกลับมาเล่นสดๆแจ้งบุญอะไร
เพิ่นน่ะเฮ็ดหยังก็ยังน้อยก็รู้จักเบิดได้เฮ็ดเบิดแต่น้อยๆ
เอา
สาวสำน้อยสาวสำน้อยไอ้แป้
เฮ้ย
เออใจแตกกันเนาะ
เราตำน้อยหน่อยปงบ่ท่านกันเอาน้ำมันเคยมาท่าปงมาเต็มปุ่ม
กูละบ่เคย กูละบ่เคยเห็นเด้ อปลูกมงปลูกมัน
บ่เฮ้ย
มาพันหมอกพันมัน
เอ้ามาปีแรกนะค่อยไม่เห็นหน้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโคค่อยจะ
ชาวบ้านเท่านั้นเนาะ
บ่ได้เห็นเด้อ
ปลูกมันดีว่ะ
อืม
บัดแรกไปเบิ่งโอ้ยยังโง่กินตายเบิ่งแล้วเขาว่า
เฮ้ยแล้ว
หน้าเพิ่นนี่บ่
หน้าบ่เอื้อนี่
ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง
เขาว่าสิช่วยเพิ่นเฮ็ดอัน
ปึ้ง ปึ้ง
ในเดินหน้าบ่ตายเพิ่นเอาอันกองเพื่องไว้นะค่อยว่า
ได้นอน
แม่มันก็บ่ได้ยินแล้วเนาะครับครับครับขุมยาที่สวนมันน่ะ
ร้านเคยคอยไปใช้นน นนร้านเคยคอยไปใช้เอ้ย
เอ้า
อ้ายโอ้ยขาด
เรื่องชี้หน่อยโหกุดวันนี้มันเตะเลินมีดผู้ชายมันเตะเลินบ่
แต่ยา
ร้านเคยเจ้าคือบ่มาซอย
จักทางอีนุ่นอยู่
อีนุ้น
โอ้ยเมื่อวานจะไปจะครอบแก้มข้าว
เจ้สวนมันพี่น้องสิได้จักบาท
เจ้านะ
น้องคนเกษตรวิสัย
ถ้ารุ่นนำกันเด้อ
พนมไพรบ่ไกลกันจักหน่อย
ปกติล่ะ
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยน้องเชียร์อยู่บนพลพลอยที่พายให้ถึกเออแข่งเรือลำจีมวนลาย นั่งมองฝีพายทุกทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา
อ่ะตาโอ
มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายตัวเธอ
ฮะตา
บ่เฮาสิเว้าว่า
โอ้ย
ว่า
เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้ตำแหน่งที่หนึ่งมานกันถ้าไอ้แพ้ไปลมไม่แง่เชียร์เกิน
ปกติล่ะ
อยากตบตานึกอายก็มองกันเพลิน อยากตบตานึกอายก็มองเพลินดูกันเนิ่นๆดูนานๆค่ะเจอกัน
จ้า
มือแข่งเรือน้องอดกลั้น
ไปขี่ไงไปขี่
ไปขี่ใช่ปะ
เราก็อดกลั้นให้เนาะ
โอกันลิ้นเนาะ
มือแข่งเรือน้องอดกลั้นน้องอดกลั้นมันเกรงลายยังไอเมื่อยซื้อบักเดือยบักบวงบักโมพร้อมฝากพี่ชายเสียจนหอด
ก็เสียวนั่นละตุ้ยนั่นเด้
ตอนบ่ายมองที่พายอย่าแพ้เด้
ฮะ
ว่าไปนอน
พันมัน
อ
เพื่อนแม่ยายนางอ้อยนั่น
อย่าแพ้ เด้อนุ่มที่พายอย่าแพ้เด้
ว่าไปนอนโอ้ยเพื่อนแตกไปยังพ่น
อ อายอย่าเพลอ
ไอ้แขกอี
เออเอาไปนอนนะ
ยังเรือจะเข้าแข่งขัน
เออเอามา
อายอย่าเผลอย้ำเรือตะกร้อแข่งขัน
จะโหไปเด้มันอยู่เฮือนมันใกล้อยู่นั่นเลย
รวมแรงประสานพวก
มันมันใกล้กันเลยยังเฮียไปแล้วเลย
เอาเช่นชัยทุกคนก็เอาใจใส่กัน
พี่เที่ยงแล้วเฮ็ดหยังกินนี่น้อย
เอา
นั่นถ้าใกล้อยู่ในเส้นใกล้มาทก
สั่งเส้นไก่น้ำไอ้แขก
กระกัดฟัน
มากินอยู่
สั่งไก่
กัดเขียว
เส้นไก่
กัดกระ
เออ
น้ำไอ้แขก
กัดฟันกัดเขียวแกกัดเอาลิ้น
ถ้าใกล้
สั่ง
กับตี
อีแค่
ไก่หรือสั่งเป็ด
ความที่พากันกันอาย
ไก่ บ่มีเงินจ้าเส้น
บอกใจเด็กไม่เด้อ
เราสิมาส่ง
เออมันที่มาส่ง
เพราะว่านั่นนั่นคือบ่เอาน้ำ
จ้า
เด้อคนที่ฮัก
ซันนั่นมา
ไม่ไป
กันเป็น
คั่ว
รู้เฮ้ย
แผ่นดินบวกแบบที่
นกอบโอ่ง
ฮะ
กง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 
บ่
เฮาหมู่กับมิตรสมออยู่จักสิมาหรือ
ยัง
เอาเป็ดสี่โตวนั่นดิก็เออเอาเป็นเส้นเป็ดแน่มากิน
บ่
โอ้ยผัดวายันขี้ข้านครัวเฮ้ย
บ่ได้กินไก่ กินไก่มันบ่มีเงิน
อันนี้ผัดเขาให้เส้นไทยแน่เฮ้ย
เออของโตประเจนมันสิคือบ่เอ้ย
เอากะเช่นก็กะเช่นสิเป็นหยังเหินแล้วก็เงินเดือนออกแล้วก็หา
หน้าพันมันบ่มีอะเด้จะนะเฮ้ย
หาเงินเดือนออกแล้วก็หา
อันนี้บอกเราว่าเกี่ยวเขาแล้ว
โธ่คือบ่ว่าน้ำสดนางเป็ด
อันนี้บอกแล้วว่าเกี่ยวเขาแล้วเด้อแต่เสียหาย
รับภาวะมากถ้าเส้นลายแห่งคากรับภาวะ
เออ เออ
อืม
อืม
เขาแม่นสิอยากน้ำเขาแม่นสิอยากตา
มันเปลี่ยนไปได้ยังเธอละชอบพันพุ่น
เอามานั่นเอามาที่รถเฮ้ลงหัวโหกันรถ
อืม
อาโกยจะไม่ได้มีเก่งคือร้านเคยก็ได้เอาจอกจำโห
มันมืด
มันเบิดแล้วเบิดทำนี่
บอก แล้วมันอย่างเนอะ
แม่งมึงมันเบิดแล้ว
แต่ปัจจุบันมีได้ลายกันแล้วผันที่ด้วยหมดแล้วมันจะได้สวดสาวหลัวสาว
ร้านเคยกะลาบเลยเนาะบ่มา
สองล้าน
จากร้านเคยกันมันเวียกลายคือสิแม่ร้านเคยมาออกหน้ามาจัก
สองล้านมื้อน่ะก็ยังได้สองพันบ่แม่นบ่
เอาเลยวิ่งมา
นี่ก็ได้สองพันกว่าอยู่หั่นสองพันกว่าก็ได้ไปหาพัน
มันเจ้าเนี่ยมันสีนักของเราอยู่
บอกจะเบิ่งตอนได้เจ้าจักนักนะ
อืม
เขาเบิ่งแต่หัวมัน
มีดอันนี้มันบากแล้วมันจะตะเริ่มโชว์มือ
มันเป็นน้ำเจ้าจับนั่น
เออจะไปจับอยู่กับอันนั้นโบ
อือ จับไม่ใช่เสือ
เอากระจับใกล้ๆแต่ว่ามันจากแมน
ว้าวมันก็ตีหัวมือตัวผู้จับไปแล้ว
โอ้
ทำมาเจ้าอยู่พี่มันก็ว่าหัวมือนี่นะ
นุ่นอยู่ไสปกติเห็นหมักไข่แล้วมันนุ่นอยู่ไสเห็นหมักไข่
บางไอ้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้นั่น
อ๋อไปเห็นงานอยู่ไส
เฮ็ดงานแทนลุงลุงไปเบิ่งรถใหญ่ให้เขาเขาสิซื้อรถใหญ่
จ้าขวบ
ชอบไว้นี่นะ
อืม
ดอกไม่นาง
เบิกเอ็ดงานอยู่แต่
เฮ็ดงานอยู่เฮือนลุงกี้นี่แหละเขามุ่งเฮือนลุงกี้แหละไปเฮ็ดซอยเขาพันสะพานสลงแห่งขาดเขาขาดเขาใครอยู่ดอกได้ไหมอยู่คือจอยเมียใหญ่มาซื้อ
อืม
เจ็ดเจ็ดสิบปลายลูก
เมียใหญ่มาซื้อผัดสลงให้อยู่แต่ว่า มือนี่ฮอด
ผู้ใด
มือนี่พวมพัวสันมาฮอดจ้า
ที่เสี่ยวหลาย
จ้า
เขาถ่ายโปรโมท
แม่เด้บอก
ตายแล
นุ่นนาง้เบ้ปากดิ
วอีนุนนั่นอีนุนจะอยู่ชะเด
แม่เด
บัดนี้
้
ไป
บอก ไป
ไป
ไปเลย
เลย บอเบอร์บ่ได้อยากไปใจ
เว้าเสียงแก่คออยู่เลยไป
อยากนับก้นมัน
ไม่ได้แก่นะเจ้า
โอ้ย
เจ็บดิ เจ็บดิ
ไม่ได้แข่ง
อย่ามาเว่าเคอมีดเด้อแฮง
จะควรนะ
มันว้าวไทยแล้วมันคุยมันก็ว้าวไทยนะจ๊ะ
เออ อย่ามาเว่าเคอมีดเด้อแฮงเด้อ
เอาเมเซียวตีแตกก็คือเศร้ามากบาด
บ่ทราบจะได้ไปหาบักนนดู
เอา
เลือดบ่นั่น
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่
เออเศร้าอีหลีเลย
กี่ไก่
เอาหมูยังก็ตัดให้ตอนนี้
เออ
พี่มันจะตันเลยเอาเอออะไรย่องขึ้นเลยจะเป็นมวยมวยหัวเข่าขังอยู่นะ
มันพวกเข้าน่ะไปก็
คานหัวลูกเนี่ยเลือดดังนะออกออกมาเห็นไหมมองเห็นเลย
เพราะมันมันขังในสมองก่อน
ใช่
อาตี
หือ
คนงานเก็บมะเขือ
บ่เมื่อ
ฉันเห็น
ใช่จะสลิป
ไปพี่น้องโอ้ยบ่มีมาลายมากมายดอกจ้าพันมันเสื้อแม่นางนะจ๊ะ
อลีดะอยากทอดเด้
ห้องเพลง
อืม
เออหลุดโพดโพได้
บ่ บ่
ติดตาม
ไป
ต้องเว้า
คลิปหน้าก็แล้ว
สวัสดี
เจ้า
กันพี่น้องจ้าไปแล้ว
ค่ะ
เจ้าสาวนั่นแบบเนาะ
จ้า สบายดี
ลูกลูกไผ่อะไรเส้นเงินคือไงเนี่ย
แห้ง
อืม